สวัสดีครับ ผมเดฟเมฆนะครับ ก็วันนี้จะพามารีวิวตัวระบบ Party Farm นะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับผมซึ่งระบบตัว Party Farm นะครับผมออกแบบมาให้สำหรับคนที่เหงานะครับผมอยากจะมีเพื่อนช่วยฟาร์มนะครับผมซึ่ง ระบบ Party Farm เนี่ยครับผมถ้าฟาร์มแล้วอัพเลเวลแล้วนะครับ ก็ จะได้รางวัลทั้งตี้นะครับผม ก็ตอนนี้เราแบ่งเป็นตัวทั้งหมด5เลเวลนะครับผมก็แต่ละเลเวลก็จะมีของให้นะครับผมจำนวนเป็นกาชาให้นะครับผมในแต่ละเลเวลนะครับผม โอเคครับก็วิธีการเปิดตัวเมนูหลักนะครับผมตัวระบบปาร์ตี้นะครับก็ให้ทำการกด T นะครับผมแล้วพิมพ์ /party นะครับผม นะครับผมนะฮะ จากนั้นกด enter ไปครับก็จะขึ้นเมนูปาร์ตี้มาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ถ้ามีคนสร้างตี้แล้วก็จะขึ้นตัวปาร์ตี้นะครับผมมา ว่ามีปาร์ตี้นะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะสร้างปาร์ตี้ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวปาร์ตี้ตรงนี้นะครับผมก็ ในส่วนของเมนูตรงนี้นะก็จะเราสามารถใส่เป็นชื่อนะครับผมเราก็ตั้งชื่อเลยครับว่า จะตั้งชื่ออะไรครับผมหาเพื่อนนะครับผม หาเพื่อนละกันนะครับผม ฟาร์ม ครับผมแล้วส่วนตรงนี้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอันนี้คืออะไรนะครับผมไอ้ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ ถ้าสมมุติเรา ต้องการที่จะ ให้แค่เฉพาะบางคนเข้านะครับผมก็ให้เปิดไว้นะครับผมมันจะเป็นการสร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับผมก็ใครที่จะเข้ารหัสเข้าปาร์ตี้เราครับก็จะต้องรู้รหัสผ่านนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าเราเป็น friendly นะอยากจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาก็กดปิดไปนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมโอเคจากนั้นเรากดสร้างไปได้เลยครับ โอเคครับผมจากนั้นนะครับผมในหน้าส่วนนี้จะเป็นหน้าส่วนหน้าตาของฝั่งของตัว เจ้าของปาร์ตี้นะผมก็จะมีเมนูให้จัดการเมนูนะครับผมก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็จะมีเรื่องของโลโก้นะครับผม ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปได้เนาะมีชื่อปาร์ตี้นะครับผมจำนวนสมาชิกแล้วก็เลเวลปาร์ตี้ณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกนะครับผมแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความในช่องแชทตรงนี้ได้นะครับผม โอเคครับผมส่วนเมนูซ้ายมือที่จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูเรื่องของการ บอกความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้ เรา มี EXP ของ ปาร์ตี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม จำนวนปาร์ตี้ตอนนี้เลเวลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสมาชิกกี่คนแล้วก็ใช้คำสั่งนี้ในการเปิดปิดหน้าตัวเมนูซ้ายมือนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตรงซ้ายมือเราเข้าไปรีวิวอีกทีนึงเนาะ โอเคครับเรามาดูที่ตัวของปุ่มของ ตัว หัวหน้าปาร์ตี้ก่อนละกันนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมอย่างแรกนะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปปาร์ตี้ได้นะครับตรงนี้นะครับผมเช่นแบบว่าเอ้ยตัวรูปที่ทางเซิร์ฟเวอร์ให้มามันไม่ถูกใจเรานะครับผมเราก็ สามารถไปก๊อปลิงก์ URL รูปภาพนะครับผม อ่าฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรูปก่อน เราสามารถไปก๊อปลิงก์ URL รูปภาพมาใส่ได้เลยนะครับ ก็ขนาดที่ request ก็จะเป็น 1024 คูณ 1024 นะครับ ในขนาดนี้ก็คือรูปภาพจะไม่เพี้ยนนะครับผมโอเค ถ้าเราใส่ลิงก์ไปแล้วกดยืนยันไปเลยครับ เห็นไหมครับ รูปปาร์ตี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว โอเคครับผม ตรงนี้เราก็สามารถกดไปดูหน้าเมนูหลักได้นะ ว่ามีปาร์ตี้อะไรอีกหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็จะโชว์เนาะโอเคครับผม ในส่วนตรงนี้อัปเกรดปาร์ตี้ตัวนี้เดี๋ยวรออัปเดตเข้ามานะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามานะผมอัปเกรดปาร์ตี้ก็จะเป็นเรื่องของการอัพเพิ่มจำนวนสล็อตนะครับผมก็รออัปเดตในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ คือตอนที่เราสร้างรหัสสมมุติว่า เราเปิดเป็นสาธารณะนะครับผม แต่แบบ คนมันแบบว่าบางคนเข้ามาแล้วแบบว่าเราเริ่ม อยากจะให้แค่บางคนแล้วแหละ เราก็สามารถมาตั้งรหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็ตั้งรหัสผ่านเป็นอะไรไปตั้งรหัสผ่านเป็น อะไรไปก็ได้นะครับผม สามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับพอกดยืนยันไปปุ๊บอะ ตรงนี้นะครับ ปกติจากที่จะเป็นสาธารณะก็จะเป็นส่วนบุคคลแล้วนะครับ แล้วเวลาใครกดจอยปาร์ตี้มาก็จะขึ้นให้กรอกรหัสผ่านปาร์ตี้แล้วนะครับผม โอเคครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการยุบปาร์ตี้เนาะยุบปาร์ตี้ก็อันนี้ก็คงตรงตัวแล้วก็คือยุบปาร์ตี้เราออกไปซะ <laughs> โอเคครับผม ส่วนต่อมาครับผมเรื่องของ สมาชิกก็จะสามารถมีโอนหัวปาร์ตี้แล้วก็เตะสามารถเตะออกจากปาร์ตี้ได้นะครับผม แต่หัวปาร์ตี้ก็คงจะไม่สามารถเตะตัวเองได้เนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวอีกตัวละครจอยปาร์ตี้เข้ามาแล้วกันนะครับผม โอเคกับ โอเค เมื่อมีคนจอยปาร์ตี้เข้ามาก็จะอัปเดตขึ้นมาในหน้าตานี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะอัปเดตเป็น 2 คนเนาะ ก็ตรงนี้เราก็สามารถโอนหัวได้นะ สมมติเราบอกว่า โอเคเราอยากให้เพื่อนคนนี้เป็นหัวแล้วก็กดโอนหัวไป นะฮะ ก็คนนี้ก็จะคนต่อคนที่เข้ามาก็จะเป็นหัวละ ก็สามารถโอนไปโอนมาได้ หรือจะเตะออกปาร์ตี้เลยก็ได้นะครับผม ตรงนี้เขาก็จะโดนเด้งออกปาร์ตี้ไป นะครับผม โอเคครับ ในส่วนของหน้าเมนูหลักก็คงจะไม่มีอะไรแล้วอ้อลืมรีวิวอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ พิมพ์ข้อความนะครับผม อ่าฮะ โอเค อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ชื่อมันผมตั้งตัวละครมันซ้ำไม่เฉยนะ ตอนนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความมาได้นะครับผม สวัสดี Hi อันนี้ก็คือเราก็สามารถพิมพ์ตอบโต้คนในแชทได้เลยนะครับผม นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม แล้วเขาก็จะพิมพ์ตอบเรามาได้เลยนะครับผม ในส่วนตรง แชทข้อความตรงนี้นะครับผม อ่าฮะ โอเคครับผม เนี่ยเขาจะพิมพ์ตอบมา อันนี้ผมเอาอีกตัวหนึ่งพิมพ์มา นะฮะ ครับผมก็โอเค ในส่วนตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรผมขออนุญาตเตะออกไปก่อนนะจะได้รีวิวขั้นตอนต่อไปได้โอเคครับผมในส่วนของการเพิ่ม EXP นะครับผม หลายคนสงสัยว่าอ่ะแล้วเราจะเพิ่ม EXP ยังไงนะครับผมการเพิ่ม EXP นะครับผมก็คือเราจะต้องไปทำงาน นะครับผมที่มีอยู่ในบนแมปแผนที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเก็บส้มเก็บกระหล่ำปีหรือเก็บมะเขือเทศอะไรพวกนี้คืองานรอบเมืองครับเราสามารถทำได้หมดเลยนะครับยกเว้นพวกเลี้ยงหมูนะครับผม พวกเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ก็จะไม่ได้เพิ่ม EXP เนาะก็จะเป็นแค่งานทั่วไปครับผมพวกงานระบบ auto farm เนาะ ก็ผมถ้าสมมุติผู้เล่นสร้างตี้มาแล้วแล้วมีแค่คนเดียวอะครับ ตัวนี้ระบบจะไม่สามารถ add EXP ให้ผู้เล่นได้นะครับผมอ่ะตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ EXP จะไม่โดน add นะครับ วิธีทำให้ EXP add ก็คือเวลาเราสร้างปาร์ตี้นะครับจะต้องมีคนจอยปาร์ตี้ขั้นต่ำนะครับ2คนขึ้นไปนะครับผม จะต้องมีขั้นต่ำ2คนขึ้นไปถึงระบบถึงจะ add EXP ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ EXP ก็จะขึ้นแล้ว นะฮะในส่วนตรงนี้ก็เราก็ให้เพื่อนเราช่วยกันฟาร์มเพื่อปั่นยอด EXP ได้เลยครับอ่ะโอเคผมให้ตัวหนึ่งกำลังเก็บ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็น ยอดของยอด EXP แบบเรียลไทม์นะครับผม เดี๋ยวเก็บ โอเคครับแล้วถ้าเป็นคำถามต่อมาแล้วว่าถ้าสมมติผมเปิด แล้วผมเปิดปาร์ตี้แล้วคนอื่นเข้ามา แล้วเขาบอกว่าไม่ช่วยผมฟาร์มเงี้ยเขามายืนรอของเงี้ยผมจะจัดการได้ยังไงใช่ไหมครับ วิธีจัดการง่ายๆครับในส่วนของตัวหน้า main menu หลักนะครับจะมีเรื่องของการบอกสกอร์ของ แต่ละคนว่าทำยอด EXP ได้เท่าไหร่นะครับผมก็นั่นแหละครับถ้าใครไม่ทำ ยืนนิ่งๆยอด EXP มันก็จะไม่เพิ่มครับอ่ะ ยกตัวอย่างนะครับเนี่ย ผมทำงานไอตัวทำงานนะครับยอด EXP ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เราสังเกตง่ายถ้าใครไม่มียอด EXP เพิ่มก็นั่นแหละครับคลิกไปได้เลยครับไม่มีอะไรเลยครับนะครับก็ น่าจะไม่มีแล้วครับ เหลือฟังก์ชันอีกฟังก์ชันนึงก็คือถ้าสมมุติเราเป็นหัวตี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเกิด cast ออกจากเกมก็ระบบจะทำการสุ่มหัวตี้แล้วก็จะโอนหัวตี้ให้สมาชิกคนต่อไปที่อยู่ในตี้นะครับผมก็เราก็สามารถเข้ามาแล้วก็จอยปาร์ตี้เข้ามาแล้วก็ขอหัวเขาคืนก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบปาร์ตี้ฟาร์มนะครับผมส่วนของรางวัลแล้วก็ วิธีการหา EXP เพิ่มเติมก็อาจจะมีอัปเดตในอนาคตนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอทางนายกเป็นคนชี้แจงอีกทีนึงนะครับว่าของรางวัลจะได้เป็นอะไรแล้วก็ ในส่วนของงานที่จะทำ EXP แล้วได้ EXP เยอะจะมีงานอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกบ้างในอนาคตนะครับก็วันนี้ก็เดมเม่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่กับรีวิวข้างหน้านะครับ